ยินดีต้อนรับสู่ลับลวงพราง ช่องที่รวมเรื่องราวลี้ลับ สยองขวัญ และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติจากทุกมุมของประเทศไทย ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าผีผี เรื่องจริงที่ชวนขนหัวลุก หรือเหตุการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลย คืนนี้ขอให้คุณฟังด้วยความเงียบ เพราะบางทีเสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ได้มาจากโลกนี้ ในยุคที่ทุกคนเลือกที่พักจากความสะดวกและราคา หอพักราคาถูกบางแห่งอาจมีต้นทุนที่ไม่ใช่แค่เงิน นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในหอพัก ซึ่งเคยมีคนตายอย่างลึกลับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสียงลั่นจากหอพักร้าง ถ้าเธอได้ยินเสียงฝีเท้าตอนตีสามอย่าเปิดประตูเด็ดขาด นี่คือคำเตือนที่แอน นักศึกษาปีหนึ่ง ได้ยินมาจากแม่บ้านของหอพักหญิงแห่งหนึ่ง ย่านบางเขนที่เธอเพิ่งย้ายเข้ามาพัก มันเป็นหอพักเก่าๆ สูงห้าชั้น ตั้งอยู่ท้ายซอยลึก และมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุม แอนเลือกอยู่ที่นี่เพราะค่าเช่าถูกมากและอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย เดินไปเพียงแค่สิบนาทีก็ถึง วันที่แอนเข้าห้อง เธอพักอยู่ชั้นสี่ ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ห้องค่อนข้างเก่าแต่สะอาดใช้ได้ เธออยู่คนเดียว เพราะรูมเมทที่เคยอยู่ด้วยได้ย้ายออกไปกระทันหัน เห็นแม่บ้านบอกว่า น้องเขาเหมือนจะเห็นอะไรไม่ดี คืนแรก แอนนอนไม่ค่อยหลับ เธอรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ที่ปลายเตียง ทั้งที่เธอล็อกห้องเรียบร้อย พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่มีใคร แต่ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินผ่านหน้าห้อง ตอนนั้นตีสามพอดี เช้าวันถัดมา แอนไปถามเพื่อนที่อยู่ห้องใกล้กัน เพื่อนคนหนึ่งชื่อพลอย บอกว่า จริงๆ ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด เคยมีคนตายเมื่อสามปีก่อน เป็นรุ่นพี่ปีสี่ที่กำลังจะเรียนจบ แต่ผูกคอตายในห้อง ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร บางคนบอกว่าเธอท้อง บางคนบอกว่าเธอโดนทำของ แต่หลังจากนั้นก็มีคนเห็นผู้หญิงชุดนักศึกษา เดินลากขาบนระเบียงบ่อยๆ เลยไม่มีใครกล้าอยู่ห้องนั้นนาน แอนเริ่มกลัว แต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่าให้คนใหม่กลัวเล่น จึงยังไม่ย้ายออก เธอพยายามอยู่ให้ชิน แต่ทุกคืนเธอจะตื่นขึ้นมาตอนตีสามเสมอ เหมือนมีเสียงคนเดินผ่านหน้าห้อง และบางคืนเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นแบบไม่มีใครอยู่หน้าห้อง คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก แอนกำลังนอนฟังเพลงอยู่ เธอได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้งแบบชัดเจนมาก พร้อมกับเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วเบาอยู่หน้าห้อง ขอเข้าห้องหน่อย หนาว หนาวเหลือเกิน เสียงนั้นเศร้าแต่เย็นเยียบไปถึงกระดูก แอนตัดสินใจลุกมาเปิดประตูแง้มๆดูด้วยความเป็นห่วง เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนก้มหน้าในชุดนักศึกษาที่เปียกปอน เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ และสิ่งที่แอนเห็นคือใบหน้าที่ว่างเปล่า ไม่มีตา ไม่มีปาก ไม่มีจมูก เหมือนถูกลบหายไปทั้งหน้า แอนกรีดร้อง ปิดประตูล็อกทันที เธอหอบหายใจ น้ำตาไหล มือสั่นไปหมด แต่แล้วลูกบิดประตูค่อยๆหมุนเอง เธอนอนตัวแข็งไปทั้งคืน ไม่กล้าแม้แต่จะลุกไปเข้าห้องน้ำ รุ่งเช้า แอนไปเล่าให้พลอยฟัง พร้อมตัดสินใจจะย้ายออกทันที พลอยมองเธอนิ่งๆ ก่อนจะพูดว่า เธอรู้ไหม รุ่นพี่คนนั้นที่ตายเคยเป็นรูมเมทของพี่ฉันเอง วันสุดท้ายก่อนเธอตาย เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตอนตีสามทุกวัน พอเปิดประตูไปดูก็ไม่เห็นอะไร จนสุดท้าย เธอก็กลายเป็นหนึ่งในเสียงฝีเท้าที่เราได้ยินตอนนี้ เรื่องราวของหอพักนี้ถูกเล่าต่อกันในหมู่นักศึกษารุ่นต่อๆมา แม้หอพักจะถูกปิดและปล่อยทิ้งร้าง แต่ชาวบ้านข้างเคียงก็ยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าตอนตีสามบนชั้นสี่อยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ กล้าเดินผ่านที่นั่นตอนตีสามไหม?